เบิ่งแล้ว หม่องมันตายก็มีพี่น้องอยู่กลางๆ พุ้น พุ้นน่ะ ลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดินแตกแล้ว ก็สิมากินเนาะ แตกมาหญ้าเลย มันลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย มันลื่นก้อนหินไหม ลื่นก้อนหิน บัดนี้ยายเสากะหัวเข่าตั้งดินเลยพี่น้อง แล้วคือสิลงหัวดีอยู่ ไม่เตลิดปัญหา ไปแล้ว <laughs> ยายเสาเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ย สุดป่ายาง ยายเสากะคาเบิ่งแตะมันหลาย ยายเสากะหักออกให้มันเหลือ ให้มันเหลือสองต้น เอ้ย ฮอดยามปลูกมาเด้อบัดนี้ มันลื่นก้อนหินไหม ลื่นก้อนหินบัดนี้ ยายเสากะหัวเข่าตั้งดินเลยพี่น้อง แล้วคือสิลงหัวดีอยู่ ไม่เตลิดปัญหา ไปแล้ว <laughs> ยายเสาเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้อง ยายเสาฟ้อน ฟ้อนให้กำลังใจเจ้าของก่อน มันงาม ไปแล้ว ไกล ยายเสาก็ย่าง แล้วคือสิลงหัวดีอยู่ ไม่เตลิดปัญหา ไปแล้ว <laughs> ยายเสาเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้อง ได้คืนมา 25,000 พี่น้อง <laughs> ปีนี้เปลี่ยน นั่นเนาะ เบิ่งต้นมันพี่น้อง เบิ่งหน้ายายเสาซุมื้อแล้วสิเซ็ง <laughs> ไปแล้ว ไกล ยายเสาก็ย่าง ได้คืนมา 25,000 พี่น้อง <laughs> ปีนี้เปลี่ยน เสาอยากฟ้อนใส่ <laughs> ยายเสาอยากฟ้อนนะพี่น้อง โอ้ย ยายเสาดีใจให้มันงาม ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชมมันงามๆ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชมมันงามๆ ก็สิมากินเนาะ แตกมาหญ้าเลย มันลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ยาวคักเด้อพี่น้อง งามคัก ยายเสาจะดีใจยาย หม่องมันตายก็มีพี่น้อง อยู่กลางๆ พุ้น พุ้นน่ะ ลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย กลับคืนตอนนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> อีกไกลเอ้ย ยายเสาไปบ่ได้ดอก กลับคืนไปหม่องเก่า เบิ่งแล้ว หญ้าคอมมิวนิสต์ โอ้ย เดี๋ยวก็สิได้มาล้างท้องมันก่อนนะ มันมีหลายต้นพี่น้อง เพิ่นว่านี่ ยายเสามื่นล้มเนาะ โอ้ย ถืกหินเลยล่ะเนาะ เนี่ย ขาดทุน ลงทุนไป 50,000 พอแขนเนาะมึงเนี่ย โอ้ โอ้ บ่กล้าเบิ่งดอก บ่กล้าเบิ่งดอก เสาอยากฟ้อนใส่ <laughs> ยายเสาอยากฟ้อนนะพี่น้อง โอ้ย ยายเสาดีใจให้มันงาม โอ้ย สุดป่ายาง ยายเสาก็คาเบิ่งแต่มันหลาย ยายเสาก็เปลี่ยนปลูกมัน ถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จ มีกำไร ยาวคักเด้อพี่น้อง งามคัก ยายเสาจะดีใจยาย โอ้ย ฟ้อนส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าคอมมิวนิสต์ โอ้ย เดี๋ยวก็สิได้มาล้างท้องมันก่อนนะ มันมีหลายต้นพี่น้อง เพิ่นว่านี่ โอ้ย โอ้ย ฟ้อนส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนปลูกมัน ถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จ มีกำไร หักออกให้มันเหลือ ให้มันเหลือสองต้น เอ้ย ฮอดยามปลูกมาเด้อบัดนี้ ได้คืนมา 25,000 พี่น้อง <laughs> ปีนี้เปลี่ยน เบิ่งแล้ว หม่องมันตายก็มีพี่น้องอยู่กลางๆพุ่น พุ่นน่ะลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ยายเสาล้มเจ็บขาเลย ยายเสาก็เดินไปเบิ่งต้นมันไปเนาะพี่น้อง เดินเบิ่งต้นมันไป ขาดทุน ลงทุนไป50,000โอ้ยสุดป่ายาง ยายเสาก็ค่าเบิ่งตะมันหลายยายเสากะ <laughs> ยายเสาอยากม่วนก็มีอยากม่วนก็นี่พี่น้อง ฮอดยามขุดก่อนพี่น้อง ยาวคักเด้พี่น้อง งามคัก ยายเสาจะ ดีใจยาย เปลี่ยนปลูกมัน ถ้าปลูกมัน ประสบความสำเร็จ มีกำไร โอ้ยสุดป่ายาง ยายเสาก็ค่าเบิ่งตะมันหลายยายเสากะ นั่นเนาะ เบิ่งต้นมันพี่น้อง เบิ่งหน้ายายเสาซุมื้อแล้วสิเซ็ง ยายเสาล้มเจ็บขาเลย ยายเสาก็เดินไปเบิ่งต้นมันไปเนาะพี่น้อง เดินเบิ่งต้นมันไป โอ้ยฟ้อนทำนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายยายเสา ปลูกข้าวโพดพอแขนเนาะมึงเนี่ย หม่องมันตายก็มีพี่น้องอยู่กลางๆพุ่น พุ่นน่ะลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ปีกายยายเสา ปลูกข้าวโพด เปลี่ยนปลูกมัน ถ้าปลูกมัน ประสบความสำเร็จ มีกำไรกลับคืนตอนนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> อีกไกลเอ้ยยายเสา ไปบ่ได้ดอก กลับคืนไปหม่องเก่า ปีกายยายเสา ปลูกข้าวโพดพุ่น ดินแตก เบิ่งแล้ว เดี๋ยวหนูมันสิมากัด หนูมันเห็นบ่ได้เด้ ขวดออก หนูเห็นหนู นี่อีกแปลงหนึ่งเด้อจ้า นี่มันยายเสา นี่อีกแปลงหนึ่ง โอ้ย จะแม่น โอ้ย ย่างบ่ถึงดอกเนาะพี่น้อง พุ้น มันไกล ยายเสาบ่ย่าง มันลื่นก้อนหินแหม ลื่นก้อนหิน บัดนี้ยายเสากะหัวเข่าตั้งดินเลยพี่น้อง เปลี่ยนปลูกมัน ถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จ มีกำไรเลย ยายเสาสิฉลองเลยล่ะ ยายเสานะ โอ้ย ไปฮอดพุ้นล่ะพี่น้อง ก็สิมากินเนาะ นี่ แตกมาหญ้าเลย มันลงหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ยายเสาล้มเจ็บขาเลย ยายเสาก็เดิน